ก่อนยาย
แม่มาขุดขานะคะ นี่ค่ะ หน่ออ่อนเลยอ่ะ
นี่แหละเขาเรียกหน่อ
เออ หน่ออ่อน ไปล้างน้ำมันจะ
ต้มหัว ต้มหัวอ่อนๆมัน
เออ
เออนั่นแหละเอาทางต้นทั้งหัวเลย
อร่อยเนี่ยทำนั่นก็อร่อยต้มยำอ่ะ
อ้าวยาย ของหนูหมดแล้วอ๋อยังน้อยหนอง นี่แหละที่เขาใส่
วันนี้พี่เก๋มาช่วยขุดนะคะ
ต้มยำ
ปกติพี่เก๋จะ จะขุดหน่อไม้ค่ะ แต่วันนี้มาช่วยขุดขาบ้านพี่ลินนะคะ
เออนั่น สวยหน่ออ่อนเลย
ขาบ้านพี่ลินงามมาก มันต้นมีแต่ต้นใหญ่ๆ
เห็นไหม
เออเนี่ยเนี่ย
ติดอย่างเงี้ยอ่อน
โอ้โห เนี่ยค่ะ หัวใหญ่เลย อืม
เห็นเราไม่เห็นหัวมันเราเอาหัวมันมา ให้มันกินได้
เรื่องคุดนี่ชนะนะ
กิน กินได้ทั้งไอ้นี่เลย
แพรขุดเก่งเนี่ย
แต่พอฝาล้างแล้วฝานะกินไปได้ด้วยเลย
อืม
ถ้าขาแก่เราเคี้ยวไม่ออก เนี่ยข้างหน้ายายในต้นนึงริมนี้ต้นนึงยายเออ ลองไว้ ก็มีแต่ต้นที่ยายบอกนี่แหละ มันเริ่มจะใหญ่แล้ว นี่ต้นนึงยาย
เออ
มันเริ่มแก่แล้วเนี่ย เอาขาอ่อน
ต้นมันใหญ่พี่เก๋ต้นมัน
เออต้นมันมัน
เนาะต้นสูงใหญ่มากเลย
มันใหญ่แล้ว ถ้าเอาเป็นหน่อมันนะนะ
อืม ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็ได้บางยายเนี่ยหน่อ
นี่ยายเขาขยันมากนะคะ
ได้อยู่หักแตกที่ที่แตกออกอยู่
เออเนี่ย ดูเห็นแล้ว
ก่อนนู้นก็สวยนะ
เห็นแล้วสองหน่อ
อืม
ถ้าต้นมันสูงแล้วมันเราลอกต้นมัน
โอ้ดูลำต้นค่ะ สวยมากเลยค่ะ กอใหญ่มาก โอ้
เห็นไหม อย่างอีกต้นหนึ่งเออ
กอบึ้มเลยใช่ใช่
เอาหัวมันขึ้นมาด้วยยายเดี๋ยวอ่าหัวหายอะเหลือแต่ต้น
<laughs> ใช่ ยายเขาจะตัดแต่ตรงมัน <laughs> หัวมันฝังในดินนะพี่เก๋
ไม่หัวนี่กินอร่อยเนาะอ่อนๆนะ
ใช่ หัวมันเอามาเหอะ
อืม
จะตำน้ำพริกนะ
น่ะนั่นน่ะ
นี่ค่ะ
ยังกอโน้นนะกอนี้หมดแล้วยาย
ก็นั่นบตีแตนออกบ่ได้ดอก
ฮะ
มีแตนด้วยก่อนนั้นก่อนนั้น
มีแตนเอองั้นไม่ต้องไป
เออ
ใช่ค่ะ
เอามันหรอก
ขาดกมาก
เออเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวมันวิ่งเอา
เอาจนได้พุ่นละ
หมาแตนไม่สู้ แตน
มันโดน
แตนหนูไม่สู้
มันโดนเธอหนึ่งไงเด้อ
อืม
แตนน่ะมันโดนแล้ว